สองร้อย เมตร สิบแปด ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่หนึ่ง หมายเลข หนึ่งสองสองสองศูนย์ เด็กหญิงพัชราพรแก้วขันอันองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ช่องวิ่งที่สองหมายเลข หนึ่งสองสองเจ็ดเจ็ด เด็กหญิงนันทพรนันบุญเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ช่องวิ่งที่สามหมายเลข หนึ่งสองศูนย์สี่เจ็ด เด็กหญิงณัฐนรีทองสงเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ช่องวิ่งที่สี่หมายเลข หนึ่งสองสามสองแปด เด็กหญิงพิชยาภักดิ์จิตสุขกรุงเทพมหานคร ช่องวิ่งที่ห้าหมายเลข หนึ่งสองสามหกหนึ่ง เด็กหญิงปฏิตาสะทองขาวเทศบาลเมืองศรีราชา ช่องวิ่งที่หกหมายเลข หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ เด็กหญิงวันวิสาขำขุนเทศบาลเมืองท่าข้าม ช่องวิ่งที่เจ็ดหมายเลข หนึ่งสองหนึ่งเก้าห้า เด็กหญิงนันทพรเพชรคุ้มเทศบาลตำบลหนองแค และช่องวิ่งที่แปดหมายเลข หนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์ เด็กหญิงจิรัติการฟื้นตนองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ